ไปคนบนไม่กลับมารับนะเว้ยล่วงอ่ะ
เออล่วงไม่กลับมารับนะเว้ยคนบนอ่ะ
เฮ้ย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 
ล่วงแน่นอน
เฮ้ยเรียบร้อย
ทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยป่าใจเย็นป่า
โอ้ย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 
โคตรจะแรงเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ไม่ดี
มันล่วงเพื่อน
เรามาเรา
ไอ้แล้วมันไม่รัดเข็มขัดวะ
เข้าเลย
ชนเข้าไปเลย เดี๋ยวเพื่อนรับกลางทางอ่ะ
ไปตายคนแรกเท่ากับกระจอกแค่นั้นแหละ
เออใครตายคนแรกเท่ากับกระจอกใครเข้าคนสุดท้ายก็เท่ากับหมาเหมือนกันเหรอวะ
เอาแม่งเลยลงลงลง
เฮ้ยระวังหลังหลังมีตัว
เอาดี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 
อันนี้บอลทำปะนี่บอลทำปะ
อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมดยังไม่ได้ฟาดเลย
อะไรมันรถผมผมมีน้ำมันอยู่
มันโคตรน้อยเลย
เฮ้ยดันลงมาเว้ย
ลงมาลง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 
ลงเลยลงเลยลงนี่ลงนี่ลงนี่
มันจะ
ล้อมรถหมดเลยล้อมรถ
ดาวเลยเหรอ
ใจเพื่อนหน่อยไว้ใจเพื่อนหน่อย
จะพุ่งตี
เอากูดาวถอดเสื้อถอดเสื้อกูดาวกูดาวใจเย็นใจเย็นกูดาวไม่ใช่เหรอ
ถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนเขากูดาวอยู่ถอยถอยถอยใจเย็นใจเย็นเขากูดาวอยู่
เขาไม่ยอมถอดเสื้อใครจะไปรู้เนี่ยแล้วบอกกูดาว
รวมรวมโรงพยาบาลเลยครับรวมโรงพยาบาลเลย
เฮ้ยมึงเยอะอะไรของมึงอ่ะใจเย็นดิเพื่อนโอ้ทางกลับรถก็อยู่ตรงนู้นมึงก็ไม่ไปกลับเนาะ
ไปไป
ดีจริง
เฮ้ยรัดเข็มขัดด้วยนะมันแรงนะ
เฮ้ยรักเข็มขัดกันด้วยนะ
ไม่กล้าไงปิดถนนเลยไปลงเลย
เฮ้ยลงจอดรถไว้อย่างงี้จอดไว้อย่างงี้เลยลงเลยลงลงไปนอนเลย
ลองเลย
เฮ้ยเสร็จแล้วมารวมกันบนรถเมล์นะเคลียร์เฮ้ย
ไปนี่มันขึ้นอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวก็ตกรถอีกหรอก
โอ้โหอีกแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมาหมดยังมึงอย่าเพิ่งไปดิ
น่าน่ายังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยน่ะ
เพื่อนยังขึ้นไม่หมดยังไม่ต้องไปรอเพื่อนก่อน
ครับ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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
แล้ว โดนอยู่คนเดียวไปคนเลย
มันดื้ออ่ะมันดื้อ
แล้วดื้อเลย
ครับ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 
อยู่คนอยู่ตรงนั้นจะไปไปนะถอดเสื้อ
ไปเลยไปเลย
อ้าวทำไมคนน้อยลงวะเนี่ย
ตัวนั้นก็เบิกแล้ว
ตอนแรกยังเห็นเต็มรถอยู่เลย
ตอนแรกเต็มเนี่ยเหรอตอนนี้น้อยลงเฉยไอ้ประธานประธานเราอยู่ไหนในประธานอ่ะไม่เห็นเลย
อยู่บ้าน
อ๋อ
นี่มันแรงนะเว้ยไอ้ไรเข็มขัดด้วยนะ
เฮ้ยเราขับขับชนประตูบ้าน
เฮ้ย
พังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเห็นโรงเรียนแล้วแบบหมั่นไส้
ไปลงเลยลงก่อนลงก่อน
ตรงเส้นไอ้นี่ก่อนไฟแดง
เดี๋ยวพึ่งนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงกันเดียวกันกูเลย
แทงให้หน่อย เดี๋ยวตีให้แทงให้หน่อย สวยละทำดีทำดี
เหี้ยสัตว์น่ารักอ่ะสัตว์
เราทำดี
เหี้ยเสียงโคตรน่ารักเลยเหี้ย
ผมไปด้วยพี่
ครับ
โอ้โดนยับเลยอ่ะ
นั่นดิ
รวมรวมบุกโอยะไหมฮัลโหลฮัลโหลรวมรวมบุกโอยะเลยรอบเนี้ยเล่นโอยะดีกว่า
โอ้ยโทษโทษ
เกือบตายเลยเพื่อน เพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยครับเอาหน่อย
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเฮ้ยคนคนเยอะครับแป๊บนึงชนมั่ว
Wow.
ไม่ลงเหรอครับไม่ลงเหรอฮัลโหลไม่ลงเหรอ
ตัดดีเออ ตัดดีตัดดีตัดดี โอ้เพื่อน ดู เฮ้ยอย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะเออตัดเลือดเอง เออตีมัน เออ
สวยสวย
เอ้ยโอ้ยอย่าตีรัวดิ
เกือบแตกแล้วเนี่ย
มาดิมาดิมาดิ
ลายาบู
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ยโทษโอ้โห
อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะวัยรุ่นอเมริกา ใจเย็นเดี๋ยวครับน้อง
ถอดเสื้อไว้เลยเดี๋ยวโดน
แมวแมวเรากดอุ้มดิแมวแมว แล้วก็กดกดนั่งมึงเนี่ยนั่งเข้ามึงเนี่ยเอามึงเนี่ยดูดิ มึงกดยืนกัน
รอรอพี่พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เด็กโอยามาไงน่ะ
เดี๋ยวนะปล่อยกู
คนขับ
โดน
เอ้ากูขับเองดีกว่า
ปล่อย
อุ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษดูผิดดูผิดนึกว่ามีคนมา
โอ้โหแตกเลยอ่ะ
Shrooms in my dressing room.